สวัสดีครับพบกับผมมอสจากช่อง HOT MOS อีกครั้งนะครับ ตามสัญญาครับผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์shinkamenrider อีกรอบ ทั้งรีวิวแล้วก็พูดคุยความรู้สึกหลังดูกันว่าฉากต่อฉากอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะพูดถึงเบื้องหลังอะไรด้วยจริงๆจะมาลงก่อนเข้าโรงสตรีมมิ่งเนาะแต่เนื่องจากว่าสตรีมมิ่งนั้นมีภาษาไทยอ้าวผมก็ตามดูสิครับ <laughs> ก่อนที่จะไป ก็ไปดู อีกเวอร์ชันหนึ่งก่อนเข้าใจทราบอะไรมากกว่านี้นะโอเคเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งเนี้ยผมไปดูแหละครั้งเนี้ยผมดูไม่มีหลับเลยนะ ไม่มีหลับเลยไอ้ฉากที่ผมบอกว่าเคยหลับไป2 ครั้งเลยเนี่ย ครั้งเนี้ยไม่มี แต่มันกลายเป็นความน่าเบื่อแทน <laughs> ผมก็เลยคิดว่าสงสัยผมเป็นคนถนัดตั้งใจฟังมากกว่าตั้งใจอ่านนะดูซับไทยกูเล่นจอกูก็ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่านมาก ภาพก็ต้องมอง คำแปลก็ต้องดูอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวคือดูรูปดูภาพมันยังไงฟังแล้วก็ฟังที่เขาพูดไอ้เรื่องที่บอกเข้าใจยากที่ผมเคยรีวิวไปเคยพูดไปใน TikTok อ่ะอย่างเช่น องค์กรช็อกเกอร์เหมือนการกำเนิดหรือใครเป็นผู้ก่อตั้งอะไรเงี้ย ตอนถึงดูภาษาไทยเนี่ยผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน <laughs> มันตีความใหม่หมดมันไม่ได้อ้างอิงจากตามต้นฉบับแบบ เป็นหนังที่เราดูกันตั้งแต่แรกๆเราอยู่โชวะเนาะแต่เหมือนต้นฉบับจะมังงะตีความแบบโอ้อะไรว่า เขาสร้างเคเขาสร้าง ไอโดนฆ่าตัวตายอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มันต้องไปอ่าน นิยายก่อนปะใช่ เขาบอกต้องไปอ่านนิยายของshinkamenrider เอ้ช็อกเกอร์ก่อน เราค่อยมาดูถึงจะรู้แต่ผมไม่รู้ว่าผมไปหาอ่านตรงไหนไงก็กลายเป็นจุดที่ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีการตีความใหม่แบบว่าที่เกี่ยวกับการแบบไรเดอร์มันใช้พลังลมปราณอะไรไม่รู้ข้างในแล้วผมชอบอย่างหนึ่งการใช้ศัพท์เขาแทนเขาว่ามนุษย์ดัดแปลงที่เราเคยรู้กันคือคำว่าออกตัวต่อออกแมงป่องอะไรเงี้ยมนุษย์แต่ก่อนก็คงจะเรียกว่ามนุษย์ดัดแปลงแมงมุมมนุษย์ดัดแปลงตัวต่อมนุษย์ดัดแปลงตั๊กแตนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พูดถึงซีนต่อสู้ ก็โอเคแล้วก็ใช้ได้อยู่แล้วก็แบบมีผสม CG อะไรมาด้วยก็ทำให้ดูกลมกล่อมแล้วก็หนุกไปอีกแบบนึงแล้วก็แบบความสามารถของไรเดอร์ที่แบบว่าพอดูเรื่องนี้แม่งโคตรโอเวอร์เลยอะ อย่างเช่นซีนหมายเลขหนึ่งสู้กับหมายเลขสองอะ แม่งโอเวอร์มากกูกระโดด <laughs> ไปมากระโดดข้ามตึกข้ามอาคารโอ้โหแบบกูทำได้ไงวะ แต่จริงผมแปลกใจแต่แปลกใจตั้งแต่ตัวอย่างแล้วอะ มันกระโดด ลอยตัวแล้วก็ต่อยกันโอ้โหทำไปได้ยังไงโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ผมแปลกใจนะจริงๆอาจจะอ้างอิงจากข้อมูล Official แบบข้อมูลคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองที่จริงคือความสามารถมันอาจจะเป็นความสามารถจริงๆด้วยก็ได้เพราะว่ามันเป็นตั๊กแตนใช่ไหมทั้งคู่แต่แค่แบบสมัยนั้นยุคโชวะที่เราดูกันแบบว่าเทคนิคพิเศษอะไรเนี่ยก็แบบว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากนักแต่ก็รู้ว่ากระโดดสูงบางทีเขาอาจจะเล่าว่ามันกระโดดสูงอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็ไม่เห็นภาพแบบชัดเจนเพราะว่ามันกระโดดสูงปุ๊บตัดมาอ้าวกูกระโดดถึงแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอย่างนั้นไปเรื่องนี้มันก็เปิด โอกาสหลายๆอย่างที่แบบที่ทำให้สามารถทำให้แบบ CG มันทำ ดีขึ้นมาได้ แล้วก็เห็นว่าหมายเลขหนึ่งมันกระโดดสูงมากถีบกลางอากาศหมุนตัวแบบโอ้โหหมายตอนที่สู้กับแมงมุมนี่แม่งโอ้โหไอตอนที่มันจับล็อกแล้วก็กระโดดหมุนกลางอากาศแล้วก็มาถีบมันเนี่ยโอ้โห สุดยอดผมชอบอย่างหนึ่งอันนี้ตั้งแต่ตอนดูซับไทยแล้ว ผมทางผู้กำกับผมว่าทางอันโนะผมว่าเขาไม่ได้คิดถึงคนไทยหรอกแต่ว่าเราเป็นคนไทยไงผมอยู่ผมคิด คือช่วงแรกตั้งแต่ออก แมงมุมกับออกค้างคาวที่แบบว่าสู้กับหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคือมันเจอหมายเลขหนึ่งบ่อยมันก็จะพูดชื่อว่าออกตั๊กแตนออกตั๊กแตนจนผมคนดูผมก็ รู้มันเรียกอะไรมันนักหนา เรียกจนจำได้ว่าเฮ้ยเออว่ะเรียกจนจำได้แบบว่า เออใช่มันคือตั๊กแตน คือ ก็ผมแต่ผมเข้าใจว่ายังมีคนไทยบางส่วนบางคนที่อาจจะรุ่นเดอะที่ยังเข้าใจผิดว่า Kamen Rider หรือมาสค์ไรเดอร์หรือไอ้มดแดงที่เราเรียกกันมามีต้นแบบมาจากมดแดงซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีไรเดอร์ตัวไหนที่มีต้นแบบมาจากมดเลยนะจนถึงปัจจุบันตัวละครพยายามพูดให้เราให้คนไทยอย่างเราเข้าใจว่ามันคือตั๊กแตน แต่ก็คงจะมีคนบางส่วนที่คงยังเรียกว่ามดแดงอยู่ดีแบบมันทำให้เราจำได้ <laughs> จำได้จริงแบบเรียกไปเรียกมาเพราะว่าโชตอนนั้นก็คงแบบไม่มีการเรียกเลยมั้งไม่มีว่าไอ้มนุษย์ตั๊กแตนมนุษย์ดัดแปลงตั๊กแตนมันคงไม่มีพูดก็คงจะเรียกแบบนั้นไปเลย ผมไม่ใช่ผมไม่รู้นะผมก็รู้ผม <laughs> แค่แบบมันเรียกจนมันเข้าหัวแล้วอะมันคือออกตั๊กแตนแล้วก็พูดถึงนี่ นิสัยของตัวละคร อยากพูดไปถึงฝ่ายตัวดีทั้งแบบฮอนโกทั้งยูริโกะนางเอกหรืออีกสองตัวละครที่อยู่เป็นก็เหมือนอยู่หน่วยปราบปรามช็อกเกอร์อะ แต่ถ้าผมพูดถึงฝั่งตัวร้ายนิสัยผมฝั่งตัวร้ายคือจะมีจุดประสงค์มากพออาจจะเถนตรงบ้าง แต่ฝั่งดีมันก็เถนตรงมันคือเถนตรงแทบทุกตัวละครอะ คนซื่อๆแบบจะพูดว่าส่วนตัวสูงมันก็ไม่ใช่มัน introvert มันก็อย่างหนึ่งนะ <laughs> บางทีดูเป็นเย็นชาไปเลยแบบกูไม่สนนะกูก็ทำหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอิทากิ นี่โอ้โห ฮอนโกก็ ซื่อมาก ผมไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนานฮอนโกทาเคชิแต่ก่อนสมัยก่อนคือเขาซื่อไหมซื่อประมาณนั้นไหมผมว่าไม่นะผมว่าไม่ ผมอย่างฉากตอนที่คุยกับอิจิมจิฉากในอุโมงค์อ่ะคือแบบโอ้โหมันซื่อไปไหน ขอโทษนะอิจิมจิคุงขอโทษทำไมต้องขอบคุณสิ ขอบใจนะอิจิมจิคุงไม่ต้องเติมคุงแค่พูดชื่อเล่นก็พอเข้าใจแล้วอิจิมจิ โอ้โห ก็ผมก็ตลกอยู่ว่ะ <laughs> คือมันซื่อมากฮอนโก ผมจะเชื่ออะไร ผมจะทำตามหัวใจตัวเองผมจะปกป้องผมจะคอยปกป้องคุณ แต่ความซื่อตรงมันเป็นข้อดีอันหนึ่งผมชอบแล้วผมทำให้ผมชอบตัวละครฮอนโกเวอร์ชันนี้มาก แล้วก็สงสัยว่าพวกมึงมาอยู่ร่วมกันได้ยังไงตัวดีหรือฝั่งตัวดีแบบร่วมงานมีเป้าหมายแน่นอนชัดเจนต้องอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกคำสั่งหรือว่าเจ้าระเบียบอะไรเยอะมากอ่ะแล้วก็ซีนสุดท้ายที่เป็นไม่ใช่เกือบสุดท้ายแล้วกันที่เขาเปิดเผยตัวสองตัวละครที่แบบเพิ่งรู้ว่าโอ้ทาจิบาน่าแล้วก็ทากิใช่ไหมทำผมว้าวเหมือนกันนะโอ้โหแบบอยู่มาตั้งนานที่กูเพิ่งรู้เลยว่าคือทาจิบาน่าโทเบ้แล้วก็ทากิ ผมจำนามสกุลผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้แล้วอะตอนพูดทาจิบาน่าผมว้าวแต่พอพูดชื่อทากิผมงงใครวะ ตอนแรกผมดูในโรงภาพยนตร์นะในหัวผมพูดคือหน้าคนนี้ ผมนึกถึงคนนี้ ว่าน่าจะเป็นคนนี้เพราะว่าไม่ค่อยเห็นแล้วก็เป็นตัวละครที่มันโผล่ในแค่เรื่องไรเดอร์หมายเลข1กับหมายเลข2อยู่ในช่วง98ตอน ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้กลับบ้านไปหาข้อมูลทากิคาเมนไรเดอร์อ๋อใช่คิดถูกคนแล้วทาจิบานะนี่ก็ตีความหมายเลยเขาไม่อยู่กับฮอนโกไม่ได้เป็นแบบผู้จัดการนะให้กับฮอนโกเนี่ยอันนี้เขาเป็น คนที่หน่วยปราบปรามช็อกเกอร์อ่ะจะพูดถึงซีนหนึ่งซีนที่ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยก็คือ ซีนที่สู้ในอุโมงค์แล้วคือมันมืดมากแล้วก็ปวดตามากตอนดูในโรงภาพยนตร์นะ คือแบบมันปวดตามากแต่พอแบบลงสตรีมมิ่งก็เปิดก็ดูที่บ้านเนาะ ดีขึ้นแล้วก็พอมาเห็นได้ชัดขึ้นอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นพ้องต้องกัน คงไม่มีใครไปนั่งปรับแสงหรอกแต่ว่าผมก็มีบางส่วนที่ยังปรับแสงเหมือนทางเพจพาวิดีโอก็บอกพอถึงฉากเนี้ยปรับแสงด้วยให้มองเห็น <laughs> ผมคิดว่าอย่างนี้นะก็เพราะว่าตอนดูในโรงภาพยนตร์อะห้องในโรงภาพยนตร์คือมันห้องมืดมืด มืดสนิทเพราะสภาพแวดล้อมมันคือมืดไงพอไปดูในฉากหนังที่มันฉากมืดๆมันอาจจะส่งผลไม่ดีห้องมันก็มืดก็เสียสายตาอย่างเงี้ย แต่เนี่ยพอลงสตรีมมิ่งแล้วไปอยู่ที่บ้านสภาพบ้านผมก็อย่างนี้แหละมีแสง ส่องแสงอาทิตย์ส่องผ่านมาก็แล้วก็ดู สตรีมมิ่งทางโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยก็มองเห็นชัดขึ้นดีผมไม่รู้ว่าเกิดกระแสว่า ก่อนลงสตรีมมิ่งเขาไม่ปรับให้มันสว่างขึ้นอันนี้ผมไม่รู้ถ้าคือปรับก็ดีนะแล้วก็ผมมารู้ในภายหลังว่าซีนนี้จริงๆไม่ได้จริงๆเริ่มแรกจะไม่ได้เป็นในอุโมงค์จริงๆจะเป็นกลางแจ้งเลยแล้วจะเป็น สู้กับออกตัวต่อไม่ใช่ออกตั๊กแตนหลายตัวหรือช็อกเกอร์ไรเดอร์เนี่ยที่เรารู้จักกัน สู้กลางแจ้งแล้วก็จะมีฝนตกหนักพอเขาปล่อย footage เป็นเบื้องหลังแบบที่ยังไม่ทำ CG ยังไม่ใส่ CG ฝนตกหนักซึ่งผมบอกเลยว่าโอเค และสาเหตุที่เขาไม่เอาซีนนี้เพราะว่าเขาเหมือน CG ฝนตกมันยุ่งยากมันก็เลยไม่ทำก็เลยเปลี่ยนให้ไปอยู่ในอุโมงค์เลยแต่พอไปดู footage ที่เขาปล่อยมามันก็ดีอย่างนี้ ฝนอ่อนๆกลางแจ้งมองเห็นทุกตัวสว่างก็สว่างไม่ได้ฟ้าคือมืดอะไรเลย ก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเปลี่ยนเลย ไม่ต้องตามมังงะมันก็ได้โถ พูดถึงเบื้องหลังเนาะในช่วงที่เขาฉายที่ญี่ปุ่นอะแล้วก็ยังไม่ถึงประกาศฉายบนโรงภาพยนตร์ที่ประเทศไทยอะ เขาก็จะพยายามปล่อยทยอยปล่อยภาพเบื้องหลังต่างๆจนไม่อยากดู อยากดูนะแต่ไม่ได้กลัวเป็นฉากสำคัญนะก็ไม่นั่นก็ไม่ดูเดี๋ยว spoil อีกอย่างหนึ่งที่โดน spoil มากแล้วก็คือ ใน shinkamenrider 1+2 เขาเรียกว่า1+2นะผมก็ไม่รู้ทำไมตอนแรกผมเข้าใจว่าเพราะผมไปดูสังเกตดูรูปคือ หน้ากากอะหมายเลข1แต่ชุดอะของหมายเลข2ตอนแรกผมเข้าใจอย่างนี้แต่ผมสังเกตจริงๆเพิ่งสังเกตตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนะทั้งชุดมันคือหมายเลข1ดีกว่า เพราะว่าชุดหมายเลข1คือแถบหมายเลข1ก็จะเป็น2ขีดอยู่แล้วหมายเลข2จะเป็นขีดเดียวแต่นี่มันชุด2แถบ ก็คือหมายเลข1ก็คือชุดหมายเลข1ใหม่หมดเลย แต่ยังสงสัยว่าทำไมเรื่อง1+2ตอนที่เห็นเป็นเบื้องภาพเฉยๆนะยังคงเป็นปริศนาว่าใครคือผู้สวมหน้ากากชุดผู้สวมชุดไรเดอร์ตัวนี้จนก็ตอนดูก็ถึงเข้าใจก็อาจจะเป็นเพราะว่า ผมเข้าใจถูกไหมก็อะไรฮอนโกเสียสละ ก็เสียชีวิตไปแล้ว อิจิมาจิเลยทำหน้าที่แทนไอ้หน้ากากเนี่ยน่าจะเป็นของหมายเลขหนึ่ง ที่แบบไปปรับปรุงใหม่ทำใหม่ แล้วก็ให้มันแล้วก็มันมีจิตวิญญาณของฮอนโกที่ตายแล้วอยู่ในนั้นด้วยให้มันอยู่ในสภาพของ AI เพราะผลจากฉากสุดท้ายคือ อิจิมาจิกับฮอนโกมันยังคุยกันได้นี่มองให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย บอกว่าเปลี่ยนแปลเปลี่ยนสภาพให้มันเป็น AI ของฮอนโก ไม่ได้บอกว่าเป็นจิตวิญญาณเลย ถึงมันจะบอกว่าเป็นจิตวิญญาณแต่ผมมองให้มันเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยคือใครจะเอาวิญญาณเลยไปใส่บนหัวหน้ากากวะ <laughs> มันแค่หนังเนี่ยอย่าไปคิดมากแล้วก็พูดถึงเสียงพากย์ไทยดีมากกลมกล่อมมากฟังเพลินได้เลยฟังเป็นพอดแคสต์ได้เลยผมไม่จำเป็นต้องดูหนังอ่ะก็เปิดฟังทำงานไปก็ฟัง <laughs> เคยทำไหมผมไม่เคยทำนะยังไม่รู้เดี๋ยวจะลองทำดู <laughs> เฉพาะซีนพูดคุยนะซีนสู้อะดูเถอะ จริงๆว่าเสียงเขากลมกล่อมมากคือฟังเพลินมากอ่ะคือแบบกูหลับตาดูหนังก็ได้ว่ามันจะเป็นดูเฉพาะซีนเขาพูดคุยกันซีนสนทนากันไม่ใช่ซีนสู้นะ ความคาดหวังใหญ่มีภาคต่อไหม จริงๆหวังนะหวังตั้งแต่ชินอุลตร้าแมนแล้ว ที่ผมคาดหวังอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะสามารถเล่าอะไรต่อจากนี้ได้ไหมผมว่าเขาสามารถเล่าได้ แต่เพราะว่าสองเรื่องนี้อุลตร้าแมนกับคาเมนไรเดอร์มันเป็นแฟรนไชส์ที่อยู่กับคนไทย ไม่ใช่คนไทยคนอย่างเรามานานรุ่นเรามานานมามากจนแบบ มี ถึงยุคเรวาแล้วอ่ะคือผมก็ไม่ได้ต้องการว่า ให้ทำชินไรเดอร์จนถึงคนล่าสุดอ่ะไม่ใช่ก็แบบ มันสามารถเพิ่มคนได้อีกไหมเพิ่มไรเดอร์ได้อีกไหมเพิ่มอุลตร้าแมนได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างฝั่งอุลตร้าแมนก็มี2คนแล้วก็มีโซฟี่ใช่ไหมกับอุลตร้าแมนทางไรเดอร์ก็มีหมายเลข1กับหมายเลข2ยังสามารถเพิ่มหมายเลข3ได้อยู่ไหมทางอุลตร้าแมนจะเพิ่มเซเว่นได้อยู่ไหมก็คงก็หวังเป็นความหวังที่ลมๆแล้งๆไปว่าเขายัง จะทำภาคต่ออยู่ไหมถ้าก็ขนาดก็อดซิลล่าก็คงจะไม่ทำภาคต่อเพราะคนส่วนใหญ่ถ้ามองว่าถ้าทำภาคต่อมันจะกลายเป็นหนังคนละแนวทันทีอย่างที่เห็นในตอนจบๆคือหางก็อดซิลล่าที่มันจะ ปรสิต ลักษณะคล้ายมนุษย์แล้วอ่ะจากนี้ผมจะให้คะแนนหลังจากนี่ผมจะให้คะแนนเพิ่มนะ จากที่ผมได้รีวิวสั้นในtiktokไปว่าผมให้แค่7 เต็ม 10ใช่ไหม 7 เต็ม 10 พอ ครั้งนี้ผมจะให้ 8 เต็ม 10 <laughs> ทำไมใจร้ายจังว่าให้มาคะแนนเดียว <laughs> ให้เพราะอะไร เสียงไทย ดีกลมกล่อมแค่นั้น <laughs> ภาคดีแค่นั้นแหละไม่อย่างอื่นไม่เกี่ยวเลยหนัง <laughs> คือยังไม่ก็เหมือนเดิมอะ ถึงเขาตัดจุดที่ง่วงหลับอะนะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมให้เยอะกว่าคนอื่นแบบว่าแฟนไรเดอร์เปล่าทำไมกูให้เยอะจังกูอวยไรเดอร์ใช่ไหมหรือยังไง ผมมองว่า ผมก็ไม่ได้ดูผมขอพูดเฉพาะไรเดอร์หมายเลขหนึ่งที่เป็นฮอนโกนะช่วง ของฮอนโกที่มันชุดเก่าเลยอะผมก็ไม่ได้ดูแบบปะติดปะต่อแล้วผมก็ไม่ได้ดูมานานแล้ว แล้วก็นิยายผมก็ยังไม่เคยอ่านถามว่าทางผู้กำกับคุณอาโนะเองเขาว่า service อะไรแฟนไรเดอร์ไหมผมว่า service แต่สำหรับผมคือผมไม่ได้ดูนานแล้วก็ถึงจะ service อะไรมาผมก็บางทีผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แบบว่าความสามารถอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ ผมก็มองไปว่า มันคือเรื่องนี้ก็ถ้าจะตีความใหม่ผมก็มองว่าเรื่องนี้มันคือหนังเรื่องใหม่ไปเลยก็เข้าทำความเข้าใจอะไรใหม่ๆกันไปเลยก็ไม่จำเป็นต้อง จำเป็นก็ได้นะแต่ว่าผมก็ไม่จำเป็นที่แบบว่าต้องไปดูไปอ่านนิยายเนี้ยก็ตีความใหม่ไปเลยก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องใหม่ที่ผมดูแล้วกันผมเลย มองอย่างนี้แทนนะครับก็อย่าโกรธกันนะครับแฟนไรเดอร์ถ้าผมจะ <laughs> มองหนังเป็นอย่างนี้นะครับผม ที่จะพูดรีวิวกับความรู้สึกก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับผมนะชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ช่อง HOT MOS นะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไป ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมยัง ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ค้นข้อมูลลึกอะไรมากพอนะครับที่จะมาก่อนที่จะมาพูดกัน พูดคุยคอมเมนต์อยากเสริมเติมอะไรบอกอธิบายอะไรกับผมในคอมเมนต์เชิญได้เลยครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สามารถดูชินมาสค์ไรเดอร์อย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Prime Video นะครับ